มาเรื่องนี้คุณเจตเล่าให้ฟังหน่อยดุเดือดพอสมควรรู้สึกว่าเป็นมูลเหตุทำให้ผบ.ตร.ถึงกับลงพื้นที่เลยทีเดียว
ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเดี๋ยวนี้เวลารับโทรศัพท์แล้วก็มีสายจากกสทช.บ้าง <laughs> อ้างว่าเป็นไปรษณีย์บ้างอ้างนู่นอ้างนี่นะฮะ
ครับ
หรือเราเรียกรวมๆแก๊งนี้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะมาหลอกลวง ให้คนที่หลงเชื่อเนี่ยโอนเงินไปแล้วก็ได้รับความเสียหายครับมีการเปิดปฏิบัติการใช้ชื่อสวยทีเดียวครับใช้ชื่อว่าตัดไฟต้นลมนะฮะโดยศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมด้วยกสทช.ภาค 3 นะครับเขาเปิดยุทธการทลายขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่อำเภอชายแดนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ นำทีมโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพร้อมด้วยพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมด้วยนายมนชัยณลำพูนผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.ภาค 3 นะครับรวมถึงทางด้านของคุณพานุพงษ์ชัยศรีทิพย์ผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.เขต 31 ครับก็ได้ร่วมกันเปิดยุทธการตัดไฟต้นลมทลายขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชายแดนแม่สอดหลังเจ้าหน้าที่เนี่ยร่วมกันลงพื้นที่สืบสวนจนพบแหล่งส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามแนวชายแดนไทยเมียนมาไปพบสัญญาณ 3 จุดด้วยกันนะฮะซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเมยในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเจ้าหน้าที่จึงวางแผนนำกำลังเข้าไปเพื่อตรวจสอบแล้วก็ตัดตอนขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับประเทศไทยครับ
ครับโดยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามนะครับศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาค 6เนี่ยพร้อมด้วยกับสำนักงานกสทช.ภาค 3 จู่โจมปิดล้อมนะครับตรวจค้นนำหมายศาลจังหวัดแม่สอด จำนวน3หมายนะครับเข้าไปตรวจค้นภายในพื้นที่บ้านท่าอาจหมู่ที่3หมู่บ้านริมเมยหมู่ที่2จำนวน2จุดด้วยกันซึ่งเป้าหมายทั้ง3จุดที่มีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเป้าหมายอยู่ตรงข้ามกับบ่อนคาสิโนในประเทศเมียนมา จากการตรวจค้นทั้ง3พื้นที่พบบ้านเป้าหมายทั้ง3เนี่ยดูจากภายนอกเป็นบ้านปกตินี่แหละครับ แต่ที่สังเกตก็คือมีเสาส่งสัญญาณ ต้องสงสัยและเป็นผลการตรวจจากเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาเป็นชายไทย1รายเป็นบุคคลเฝ้าเสาส่งสัญญาณนั่นเองซึ่งเป็นคนงานต่างด้าว1รายสัญชาติเมียนมาพร้อมตรวจยึดทลายจุดเสาส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นจุดรับสัญญาณวิทยุคมนาคมได้ทั้งสิ้น6ชุดซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยพร้อมอุปกรณ์ประกอบเช่นสายนำสัญญาณอุปกรณ์เสริมอีกเป็นจำนวนมากขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง2ราย แน่นอนครับว่าได้มาแล้วก็ต้องขยายผลกันแล้วครับว่ารู้มากรู้น้อยอย่างไรเพื่อนำต่อในการเปิดเผยขบวนการที่ใหญ่โตกว่านี้ครับ
ทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะในฐานะที่ท่านลงมาตรงนี้เนี่ยท่านก็บอกครับว่า ก็ได้มีการร่วมกันลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนคดีนี้มานานนะฮะหลังจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยระบาดอย่างหนักทั่วทั้งประเทศจนเจ้าหน้าที่ทราบพิกัดของกลุ่มขบวนการข้ามชาติได้ลักลอบส่งสัญญาณสื่อสารแบบผิดกฎหมายข้ามไปยังพื้นที่ของกลุ่มกระทำผิดซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน โดยขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับได้ใช้พื้นที่แนวชายแดนอำเภอแม่สอดลักลอบใช้อาคารพาณิชย์แล้วก็บ้านเรือนติดตั้งเสาสัญญาณส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยขับเคลื่อนขบวนการคอลเซ็นเตอร์เพื่อใช้หลอกลวงโทรข้ามประเทศเข้ามาหลอกลวงชาวไทยจนมีผู้เสียหาย ตกเนี่ยฮะนะตกเป็นเหยื่อทั่วทั้งประเทศซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็ได้นำตัวผู้ต้องหาและก็ผู้เกี่ยวข้องไปดำเนินคดีในความผิดพรบวิทยุคมนาคมปีพุทธศักราช 2498 มาตรา 6 นะฮะห้ามมิให้ผู้ใดทำมีใช้นำออกหรือค้าซึ่งวิทยุคมนาคมเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต ข้อหานี้เนี่ยมีความผิดต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน 5 ปีนะฮะหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็หากตรวจพบว่าเป็นการส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อประโยชน์โดยทุจริตจะเป็นการประกอบกิจการโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตก็มีความผิดตามพรบการประกอบกิจการโทรคมนาคม ปีพุทธศักราช 2544 ในมาตรา 7 ประกอบมาตรา 67 นะฮะอันนี้จะมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 10 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับก็จะเป็นประมวลกฎหมายอาญาส่วนหนึ่งที่เป็นพระราชบัญญัติที่สามารถใช้เทียบเคียงแล้วก็ดำเนินคดีได้
อันนั้นคือโทษมาตราและการดำเนินการตั้งแต่เริ่มจนจบผบ.ตร.เองได้สรุปแล้วนะครับว่าจากการจับกุมนี้เราได้ร่องรอยจากผู้กระทำความผิดทั้ง3จุดจับกุมได้2ราย
ครับ ครับ
2รายนี้นำไปขยายผลแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้นะครับเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนการขยายผลไปสู่เขาเรียกว่า
ครับ
เจ้ามือรายใหญ่
คือน่าจะมีเครือข่ายมากกว่านี้น่าจะมีคนที่สั่งการขบวนการที่มากกว่านี้เพราะว่าถ้าสังเกตจาก สายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาในประเทศไทยเยอะจริงๆ
มันอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมตอนนี้เองเนี่ย3ด้านของประเทศไทยฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ติดอยู่3ประเทศหลักด้วยกันนะครับประเทศเพื่อนบ้านผมขอเอ่ยนามนะครับอย่างเช่นเมียนมา ลาว กัมพูชา3จุดนี้เป็น3จุดใหญ่ที่ทำงานองคาพยพพร้อมๆกันผมไม่ได้บอกมีแค่ที่แม่สอดนะครับ3จุดนี้จะเหมือนกันใช้ขบวนการเดียวกันโดยพื้นที่แม่สอดเองถ้าเกิดใครตามโซเชียลมีเดียผม TikTok นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีผลการจับกุม แรงงานไทยที่โดนหลอกไปเป็น call center ฝั่งแม่สอดแล้วหนีกลับมาจากนั้นก็เป็นข้อมูลขยายผลได้แล้วครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นยิ่งกสทช.มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยการตรวจสอบร่องรอย IP ของการข้ามไปของอินเทอร์เน็ตระหว่างชายแดนง่ายมาก อย่างนี้ก็จะเป็นผลดีเรียกว่าลดความรำคาญและความเสียหายแก่คนไทยด้วย